เอาเลยมัน กินไม่ได้อีก ดูจดหมายหน่อยดีกว่า มีอะไรมีใครส่งติดเลย มีอะไรส่ง เอ้ยอะไร คนส่ง สัตว์ทีอะไรวะ ช่วยด้วยฮะตัวช่วยด้วยฮะตัวอะไร มากมากเลย โอเค แล้วเราจะเนี่ยในไอ้นี้มันก็ไม่มีอาหารอะไรให้กิน แต่เราจำได้ว่าห้องลับอยู่ใช่ จำได้อยู่ว่า ต่อยโทษ จำได้ว่ามันมีห้องลับอยู่ไม่ใช่ มันจะตรงไหน มันมา <gasps> โอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอ้ my god ของเพียบเลย เอา basic มากัน diamond อ้าวดาบ diamond เอาอะไรไอ้นี่ เอา นี่กัน ก็อันนี้ด้วย แล้วก็โทเทปสัก3 อัน อันนี้ก็เอาคุกกี้ไปเป็นทอง มีธนูด้วย แล้วก็หอก ก็ นี่ ใส่เข้าไปเลย มา เตรียมตัดเรื่องของหน่อย โอเคแล้วจะขึ้น ไง ว่าแต่ขึ้นแบบ ขึ้นยังไง แล้วขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้บาย ไม่ตัด เริ่มมาสักที บ้านแห่งนี้สินะ แล้วเราต้องไปจัดการอะไรนี่มันมีทำไมวะเนี่ย โอ้ my god สวัสดีครับทำไมนี่มันของคุณ สวัสดีครับ โอ้ ก็แต่เจ้าของบ้าน ไม่ใช่ไหม เบส ดีนวดข้าหน่อย แล้วนี่อะไร โอ้เค้ก ขึ้นชั้น2หน่อยสิ นี่อะไร วัด โอ้ ดีทอม สวัสดีคุณทอม สวัสดีคุณแมน โอ้ก็ มีอะไรให้กินบ้างโอ้ซูชิ ซูชิงั้นเลย โอ้ของด้วย โอ้ปลูกดอกไม้ด้วยนี่อะไร ก็เป็นห้องนอนเขาเลยนะ โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ แต่ไปอยู่ไหนอะ บอก ขอโทษทีครับ อะไรอะห้องน้ำเหรอ ว้าวห้องน้ำ เฉียดน้ำซะหน่อย มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปนี่นา ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินอกจาก ไอ้หัวมังกรกับอะไรธงอะไรไม่รู้เลย โอ้เครื่องนี่ด้วยเหรอ โอ้ my god อร่อยจัง โอ้เค้กอร่อยมาก เลยเนี่ย โอ้ เค้กอร่อยมาก เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ใคร แกใคร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นใครแกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใคร เออ ไม่ เป็นใครเนี่ย เฮ้ยเป็นใคร โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่ได้คุยกับแก ใครเป็นใครเนี่ยเฮ้ยโอ้ไม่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 มา วันตะบานเขาหมดแล้วเออ เป็นใครเนี่ย เป็นใครทำไมนายถึงทำไม เฮ้ย สตันสตันเหรอ อ๋อสตันเหรอ โอ้โห ขอเคลียร์บ้านคุณก่อน ขอโทษค่ะ ผมเผลอเหยียบไข่คุณ ไม่ไข่คุณ ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่ผม ทำอะไรบ้านเขาเนี่ย ไม่ เฮ้ยเสียงอะไรข้างบน เฮ้ย เฮ้ยแกตัวอะไร เฮ้ยคุณเป็นไรวะเนี่ย อะไรตัวอะไรอ่ะเฮ้ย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 แกเข้ามาแกตัวอะไร เข้ามา เข้ามา เฮ้ยตัวนี้มันมา เข้ามา เฮ้ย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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา สถานนิ่งไป นิ่งไปสิ เอ้ยไม่ มา เออเธอเหยียบไข่เขาทำไม โอ้ไม่ไม่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้ยินเสียงจากห้องนอน มีอะไรแน่ๆเลย เฮ้ยแกตัวอะไร มันตัวอะไร หน้าตา ประหลาดมากเอาไป มา เรียกธนูเรียกธนู ตัวอะไร จะมา แล้วจะมาอยู่ในห้องนอนเขาได้ไงอ่ะ นะตัวใหญ่ขนาดนี้ยังเข้าห้องนอนได้อยู่ เลยไปยิงหน่อยโอ้โหยิงรถไฟ วางรถไฟเข้าไหว รถไฟ โอ้เดิมแล้ว แดง ที่นี่มันมีสัตว์ประหลาดอะไรที่นี่ได้ไง ขึ้น เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแกเป็นตัวอะไร แกเป็นใครเนี่ย เฮ้ยมาใส่วิญญาณมา โอ้แกเป็นตัวอะไร วิญญาณมันเสือสิ่งที่อยู่ในนี้เฮ้ยมัน โอ๊ย มันมีวิญญาณสิ่งสถิตอยู่ แก มันมีวิญญาณโอ้ my god วิญญาณมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ ไม่ มันมีวิญญาณสิงสถิต มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะพอได้เสียงอะไร ง้างธนูหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกเป็นใครนะ เฮ้ยที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย เป็นไง ว้า โล่เลย เออ โอ้ยไม่ โอ้โห มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ ทำไมหน้าตามันคุ้นๆจังเลย เอ๊ะได้เสียงมาจากห้องน้ำเนี่ย เสียงจากห้องน้ำ โอ้ไม่นี่มันใครเนี่ย มันเป็นใครใครใคร มันเกี่ยวใครมันเกี่ยวใครเกี่ยวโจร มา บ้านนี้ดีกว่าโอ้ my god คงต้องค้างอยู่ใน นี้สักคืนนึงแล้วแหละ โอ้ หลังจากที่ค้าง ที่นี่สักคืนนึงก็ ช้าสักที มันไม่ใช่ที่เราคิดใช่ไหมเนี่ย ว่าเรา แกเป็นใคร คุณ ทำไงดีวะเนี่ย โจรเพียบเลย โอ้โห มันรออยู่ตรงเนี้ย นี่เราต้อง ตันมัน มาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตันตัน ตันไป สตัน ตันไปเซ่ ธนู มาสตันแกได้ มันไม่ตายสักที ตันไป ตันไป โหดก่อน มันโหดแย่เลย โอ้ยหลอกหน้าประตู โอ้ my god บายบาย ดีแล้วมาอยู่บ้านอย่างนี้แล้ว มันมีอะไรเดี๋ยวโจรเต็มโอ้โอ้โจรไล่ล่า โอ้ my god ไม่ เราโดนโจรไล่ล่า โอ้ my god ไม่ ไม่โจร ไม่ ไม่ไปเดโอ้ไม่ กลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้มันตามมาแล้ว ไป โอ้ไม่ กลับไปโดน ไหนเดี๋ยวโอ้โหยิงกันเอง โอ้ไม่ เดี๋ยวโอ้โห มาดีเพื่อน โอ้ไม่ไม่ ได้ยิง โดน โอ้ใส่เข้าไปในกลุ่มมันโอ้ไม่ไม่ ไม่ มันจะฆ่าเราแล้ว มา โอ้ไม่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 เออไม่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 ต้องกลับแล้วไม่กลับแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ย โอ้ไม่ มามาไม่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 มา โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่โอ้ไม่ ตายอีก